สวัสดีจ้า ช่องเต็งตองชาแนลจ้า ฝากช่องกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ให้อาหารนกจ้ะให้อาหารลูกนก อันนี้อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ต้องให้ตรงร่องคอ กินเองได้ไหมล่ะ กินเอง โอ้ยเนาะอึ๊บ นั่น อยู่นิ่งๆสิ เอาหยิบกินเนอะกินเอา กิน กินเอา โอ้ยเนาะ เอากล้วยกันนะ ภาษาอีดีเด้ กินเองมันเปลี่ยนให้ป้อนอย่างเดียวเลย กินได้ก็บ่กิน โอ้ย เอา เช็ดปากหันละ รอคัก รอพะโลดพะเหลือ นั่น กระดิ่งกระดอนไปหมดแล้ว <laughs> มาเธอกิน นั่น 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 คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ